วันนี้ซีรีส์วิถีคนพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งจากจังหวัดหนองบัวลำพูที่รักผึ้งเหมือนลูกหลาน พวกเขาอพยพผึ้งไปตามหาแหล่งอาหารเกือบทั่วประเทศนะครับ แม้ใช้เวลาเดินทางหลายร้อยกิโลเมตร เขาก็ไป ครอบครัวที่ว่านี้นำโดยน้านิคมโคตรสุวรรณวัย 53 ปี ซึ่งครั้งนี้เอาผึ้งมาไว้ในสวนลำไยนะครับ
ยกมาเลย วางตรงนี้เลย วิถีคนเลี้ยงผึ้งแบบธรรมชาติอย่างพวกผมครับผมต้องหอบผึ้งไปเก็บน้ำหวานทั่วประเทศครับผม ก็จะ จับตำแหน่งกัน ต้องหาที่ร่มครับผมให้ผึ้งตั้งอยู่ครับผม
ผึ้งที่น้านิคมเลี้ยงคือผึ้งหลวงครับ จุดเริ่มต้นการเลี้ยงนั้นเกิดจากการที่ไม่สบาย
จริงๆมาเลี้ยงผึ้งเป้าหมายผมไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงเป็นธุรกิจขนาดนี้เพื่อจะรักษาตัวเองเฉยๆเป็นชาด้านขวาผมตัวเขาต่อยนี้สามารถรักษาอัมพฤกษ์ขั้นพื้นฐานได้ผมนี่เราก็มาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยเขาต่อย ประมาณสักปีหนึ่ง ผมรู้สึกลืมไปว่าตัวเองชาตรงนี้ครับผมทุกวันนี้หายปกติ
บ้านของผึ้งเหล่านี้อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ และทุกๆปีน้านิคมจะต้องอพยพผึ้งจากบ้านเกิดออกเดินทางด้วยรถกระบะพร้อมทีมงาน และกล่องที่มีบรรดาผึ้งนับล้านตัว เดินทางไปเกือบทุกภาคในเมืองไทย และค้างแรมเป็นเวลาหลายเดือน โดยเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนผึ้งจะกินน้ำหวานเกสรดอกลำไยอยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน พักผึ้งฟื้นฟูด้วยน้ำหวานเกสรข้าวโพดดอกไม้ป่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนจะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อกินน้ำหวานเกสรดอกลำไยนอกฤดู เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนก็จะย้ายมากินน้ำหวานเกสรดอกกระถินนาที่จังหวัดอุดรธานี และเดือนธันวาคมถึงมกราคมจะอยู่ที่จังหวัดเลย เพื่อกินน้ำหวานดอกสาบเสือนะครับ วัฏจักรของการหาเกสรดอกไม้ของผึ้งจะเป็นอย่างนี้ไปทุกปี ในครั้งที่เราไปถ่ายทำนั้นน้านิคมได้เอาผึ้งจากจังหวัดหนองบัวลำพูเดินทางมาที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ ที่นี่แม้จะเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ขนาดเล็กในภาคเหนือ แต่ว่าที่นี่กลับมีพื้นที่ปลูกลำไยมากที่สุดในประเทศไทยถึงกว่า 200,000 ไร่
ครับตอนนี้เรามาถึงสวนลำไยที่เราเอาผึ้งมาตั้งก็จะไปเก็บน้ำหวานดอกลำไยครับผม
เกสรของลำไยที่นี่ยังเป็นที่ชื่นชอบของผึ้งด้วย เรียกได้ว่าเป็นแหล่งอาหารหลักของคนเลี้ยงผึ้งที่จะต้องพาผึ้งของเขามาเก็บและกินน้ำหวานที่นี่นะครับ
แรกๆจริงๆแล้วก็มาตะเวนหาก่อนสำคัญที่สุดหัวใจหลักคือความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ ยังไงครับมันจะมีดอกไม้ที่ยังอ่อนอยู่ครับผมเราต้องเลือกความชุ่มชื้นและความชื้นสัมผัสในอากาศมันค่อนข้างจะดีกว่าตอนเช้าจะมีความชื้นสูงโดยการมีหมอกมีอะไรประมาณนี้ครับผม เราต้องเลือกแหล่งที่มีดอกไม้หลากหลายหน่อยนึงนี่คือดอกไม้ที่ผึ้งยังให้น้ำหวานผึ้งได้อยู่ผม ก็มีคนเลี้ยงผึ้งก็แนะนำให้มาอำเภอลี้คือปริมาณผึ้งยังน้อยอยู่ครับผม
ส่วนนี้พ่อมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่ปี 45 ผมน่าจะ10 กว่าปีแล้วนะ <laughs> ส่วนนี้ผมจะลงอยู่ประมาณ50 กล่องเลยครับผมท่านเนื้อที่ประมาณนี้เนื้อที่เขาบอกว่า30 ไร่ มีกติกาเนาะเรื่องของสารเคมีแล้วก็เราถามข้อมูลจากเจ้าของสวนเขาด้วยก่อนที่จะนำผึ้งเข้ามาคุณฉีดอะไรมั่ง ฉีดได้กี่วันแล้วถ้าไม่พ้นระยะความปลอดภัยเราจะไม่เข้ามาผม เพราะเราต้อง save ตัวผึ้ง save ทุกอย่างผึ้งคือพลังงานที่เก็บคนงานเก็บน้ำหวานให้เราทำงานให้เรา
พี่มองผึ้งเนี่ยเป็นเหมือนมนุษย์ปะ
ครับผม
เป็นมนุษย์งานของพี่เหรอ
เป็นคนในบ้านเลยครับผม ตอนนี้ผึ้งออกไปหาอาหารตั้งแต่เช้าบางตัวก็กลับแล้วไปอีกหลายหลายรอบแล้วครับผม พอเรา ย้ายมาหาที่ใหม่เราก็เปิดหน้ารังให้เขาเพื่อออกไปหาอาหาร ทุกครั้งที่ย้ายเขาจะบินรอบๆเขาจะบินสังเกตก่อนส่วนใหญ่เขาจะเอาทิศทางของแสงอาทิตย์เป็นหลัก เราเลี้ยงผึ้งนะครับเราต้องรู้จักนิสัยใจคอเขาด้วยแล้วก็รู้จักความต้องการเขาด้วยว่าเขาต้องการอยู่แบบไหนและความเป็นอยู่ของเขาจะอยู่ยังไงจะเหมาะสมครับผม ผมจะพาไปดูผึ้งเก็บน้ำหวานจากดอกไม้นิสัยของเขาขยันทั้งวันครับผมผึ้ง ครับนี่ครับตัวหนึ่งกำลังเก็บน้ำหวานอยู่พอดีครับผมเอางวงเขาเนี่ยจุ่มต่อมน้ำหวานแล้วก็ดูดกลืนเข้าไปในท้องเขาดูท่าน่าจะน้ำหวาน <laughs> เยอะ ทุกครั้งที่เขากลืนน้ำหวานไปมันจะผสมเอนไซม์ในตัวของเขาให้เป็นน้ำหวานที่บริสุทธิ์ พอเดินเข้ามาปุ๊บจะได้กลิ่นละอองเกสรหอมมากครับผม จะเป็นดอกบานขนาดนี้ครับผมน้ำหวานจะเปล่งหรือสะพรั่งตอนนี้มีผึ้งหลายอย่างมีทั้งผึ้งมีน้ำผึ้ง
นานิคมพาเราเดินดูผึ้งกินน้ำหวานจากเกสรด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มตลอดเวลา เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผึ้งที่แกถือว่าเป็นลูกของแกนั้นได้มีอาหารกินอิ่มท้องเพราะว่าทั้งดอกลำไยทั้งดอกไม้ป่าบริเวณนี้ผลิดอกบานสะพรั่งกันนั่นเองล่ะครับ
นี่ครับผึ้งยังบินเลยครับตัวยังเล็กอยู่เลยนี่ ครับดอกสวยที่ชอบของผึ้งครับตอนนี้เขาเก็บน้ำหวานครับตอนนี้เริ่มโตใหญ่ขึ้นเรื่อยเพราะว่าเขาจะเก็บใส่กระเพาะในท้องครับผมเนี่ยตอนนี้เขาเพิ่งมาใหม่ๆก็ยังตัวเล็กอยู่ครับผม แต่ตอนนี้เริ่มท้องผลเขาเริ่มใสขึ้นมาเรื่อยๆ
สีตัวผึ้งเปลี่ยนเหรอคะ
ครับสีครับผมเปลี่ยนมากปล้องเขาจะยืดออกแล้วก็ ลำตัวของเขาจะเห็นโปร่งใสครับผม สวนนี้ประมาณเขาบอกว่า40ไร่ผมเอามาขึ้นมาประมาณ ยังไม่ถึงเดือนดีอ่ะประมาณ10 กว่าวันครับตอนนี้ เพื่อมันจะเริ่มจะกลับรังแล้วตอนนี้มันค่ำระยะทางที่เขาออกไปหากินได้ไม่ต่ำกว่า2 กิโลครับผมยังมาถึงก็มีครับผมเกือบ 70% แล้วครับผม
มีผึ้งไม่กลับรังด้วยไหมคะพี่
ก็มีครับผมเพราะเขามัวเพลินกับทำงานเกินนะบางทีก็รุ่งเช้ากลับมาใหม่ครับผมเขากลับมา ครับใช่ครับผม
ปิดบ่ทับมันตายบ่ครับ
ครับต้องระวังที่สุดครับผม ครับเราต้องใช้แปรงขนม้าที่มันอ่อนครับผม
โหพี่มีลูกเป็นแสนแสนล้านล้านตัวเลยเนาะ
ครับ ผมถึงบอกว่า ประชากรในครอบครัวเยอะ <laughs> พูดเล่นๆครับ
ลูกสาวหรือลูกชายมากกว่ากันคะ
ตัวผึ้งงานจะเป็นเพศเมีย